สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะครับ ตู้กันความชื้นของตัวกล้องนะครับ วันนี้ นะครับเป็นของ จากร้าน iCamera นะครับ ซึ่งทางเราได้ซื้อมานะครับ ที่บ้านไม่มีเครื่องทำตู้กันความชื้นมาก่อนเลยนะครับ วันนี้เราก็ซื้อมาครั้งแรก นะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ มาดูข้อมูลของตู้กันความชื้นนี้ก่อนนะครับ ก็คือตู้กันความชื้นนี้นะครับ ก็ ซื้อมาเนี่ยขนาด 30 ลิตรนะครับ นี่ก็มีไฟ แอล อี ดี ในการทำงานนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าใช้งานง่ายนะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นนะครับ เที่ยงตรงสูงมากนะครับ แล้วก็มีกระจก temper เกรด A นะครับ แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีถาดสองชั้นด้วยนะครับ แล้วก็ ความกว้างความลึกสูงอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ แล้วก็ความสูงที่ สามสิบสาม เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หก กิโลนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ ค่าไฟต่อเดือนของตู้กันความชื้นอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งประหยัดไฟมากนะครับ ตู้กันความชื้นนี้นะครับ ราคาตามป้ายนะครับของเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยซื้อมานะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หกสิบ กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็มี เรื่องของโปรนะครับ ซึ่งทางเราเองก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถที่จะเข้าไปซื้อจากร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ซึ่งทางร้านก็ซื้อมานะครับ เขาก็บอกว่าให้ทำการถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก็ถือ โอกาสคลิปนี้นะครับในการที่จะ แกะกล่องไปในตัวด้วยนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ตู้แพ็คสินค้ามาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือเป็นกล่องที่แบบ ดีเลยนะครับ กล่องแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ถือมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ อ่าโอเคครับ แกะออกมาก็จะเจอ โฟมนะครับ เป็นโฟมกันกระแทกก่อนนะครับ เปิดฝาขึ้นมาก็จะเจอสินค้าเลยนะครับ ค่อยยกนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นตู้กันความชื้นนะครับ ขึ้นมาให้เลย ครับ เรามาดูสินค้าก่อนนะครับ โอเค วางไว้ก่อน โอเค เป็นมีถุงหุ้มมาด้วยนะครับ ดูที่ว่า ถ้าเอาถุงพลาสติกออกมามีอะไรบ้างนะครับ ข้างล่าง นี้นะครับกระจก นะครับก็ ปกตินะครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็ไม่มีรอยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีรอยนะครับแล้วมีโลโก้ของ Digilife อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ขนาด 30 ลิตรอ่ะถูกต้องนะครับมี กว้างคูณยาวนะครับแล้วก็มีเรื่องของไฟฟ้านะครับซึ่งใช้ไฟแค่ห้าวัตต์เองนะครับซึ่งน้อยมากนะครับในการใช้งานตัว เครื่องดูดความชื้นนี้นะครับ ซึ่งเราเองก็ใช้กล้องมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เคยใช้ตู้ ดูดความชื้นนะครับวันนี้เราก็มาลองใช้งานดู เปิดฝาเข้ามานะครับพอเปิดฝาขึ้นมาก็จะเจอ อ่าอันนี้มีของแถมนะครับเป็นกระเป๋ากล้องนะครับจากทางร้านนะครับมีแถมกระเป๋ากล้องมาให้ด้วยนะครับ ดูซิ กระเป๋ากล้อง อ้าวโหดูหนาเลยนะครับกระเป๋ากล้องดูสวยด้วย หนาเลยนะครับเหมาะกับกล้องเล็กๆนะครับ นี่ อ๋อนี่เป็น โอ้ข้างในมีอะไรบ้างฮะ สายสะพายนะครับสายสะพายกล้องนะครับ โห ก็จะมีโอ้โหมี อ่ามีกัน น่าจะเป็นที่เอาไว้กันใส่กันฝนนะครับเอาไว้ครอบกันฝนนะครับ นี่เป็นของแถมนะครับ แล้วก็จะมีชั้นวางโอเคโหข้างในดูข้างในครับ ข้างในก็จะมี ชั้นวางที่เป็นโฟมนะครับโฟม ทุกชั้นเนี่ยก็จะมีโฟมวางนะครับเอาไว้ วางกล้องนะครับเอาไว้วางกล้องข้างในก็จะมีแผ่น อ๋อมีอันนี้เป็นเทปกาวนะครับข้างในนะครับก็จะเอาตัวโฟมนี้ไปวาง โอเคอ่ะลองดูครับ ข้างในก็จะเอาโฟมวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ คู่มือการใช้งานก็จะเป็น คู่มือการใช้งานก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับก็บอกตำแหน่งว่าอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอ่ะณตอนนี้เราแกะกล่องแล้วนะครับอุปกรณ์ใช้ได้นะครับแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองอ่าใช้งานดูอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมี หนึ่งอ่ามีปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เป็นขาขาตั้งนะครับเอางั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบขาตั้งกันเลยนะครับ ขอปิดก่อน ที่นะครับ ขาตั้งเราก็จะทำการ จับวางไว้ตรงโฟมก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียหายนะครับ หมุนมาตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยอ่ะดูซิยังไงบ้าง โอเคอ่ะมีกุญแจนะครับ กุญแจให้สองดอกนะครับ ในการที่จะไปเปิด กล้องของเรานะครับ ตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ทำการหมุนเข้าไปเลยอย่างนี้เลย โอ้ง่ายจริงๆนี่ โอเคโอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ประกอบง่ายนะครับดูแข็งแรงมากนะครับวัสดุนี่คือเหมือนตู้เซฟนิรภัยเลยนะครับ ตู้เซฟเลย ดูจะใช้งานยังไงบ้างนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะ อ่าเสียบเข้ากับ นี่นะครับ อันนี้คือปลั๊กไฟนะครับก็คือจุดที่เอาไว้เสียบปลั๊กไฟก็เสียบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปลองติดตั้งดูนะครับ ผมโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราติดตั้งยังไงนะครับ ใช้งานยังไงบ้างไปดูกันเลย โอเคครับ เราก็มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งไว้ที่โต๊ะนะครับ ในห้องนะครับ ทีนี้ผมก็จะมีตัวหนึ่งที่เคยซื้อมาก็คือตัวที่เอาไว้วัดความชื้นนะครับอ่าตอนนี้มาดูกันสิว่าระหว่างความชื้นที่อยู่ใน ตู้นะครับ กับความชื้นที่ กับเครื่องวัดความชื้นจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามัน มีความแม่นยำในการวัดค่าความชื้นนะครับอันดับแรกเลยก็ก็เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ พอเสียบปลั๊กขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีไฟขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นกุญแจในการเปิดนะครับ การดึงนะครับ หรือว่าจะมีแม่เหล็กนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะแบบเปิดออกมาได้เลยนะครับ มันจะต้องมีเหมือนกับมีแม่เหล็กนิดนึงในการที่จะดึงนะครับ แล้วเราก็จะดึงออกมาอย่างนี้นะครับ พอเข้าไปใกล้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันมันดูดนะครับ พอเปิดฝาเข้ามานะครับ ก็จะเห็นปุ่มนะครับ มาดูกันว่ายังไงบ้างนะครับ ปุ่มแรกนี่ก็ไฟแดงๆนะก็คือปุ่มที่แสดงว่ามันยังทำงานมันทำงานอยู่นะครับ ปุ่มที่สองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ เอส อาร์ เอช นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น <coughs> ค่าความชื้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เนี่ยในตู้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง นะครับ ต่อมาก็คืออุณหภูมินะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น ค่าปรับขึ้นนะครับ อันนี้คือปรับปรับค่าต่างๆขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นตัวค่าปรับขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวปุ่มค่าปรับตัว ค่าความชื้นขึ้นนะครับ อันนี้เป็นค่าเซตนะครับ เรามาดูว่ามันจะตั้งยังไงนะครับ ก่อนที่ตั้งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มค่าปรับลงนะครับ แล้วกดค้างที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิดไฟ เปิดไฟส่องภายในตู้นะครับ เอามาลองดูครับ กดที่หนึ่ง นะครับ สังเกตว่าไฟในตู้ก็จะขึ้นมานะครับ กดอีกหนึ่งก็เป็นการปิดไฟนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ โดย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย อันนี้คือค่าปัจจุบันของ อ่า ความชื้นที่อยู่ในอากาศในตู้ณตอนนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับให้ ตู้เนี่ยมีความชื้นตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในคู่มือนะครับ คู่มือตรงนี้นะครับ เขาก็จะระบุไว้นะครับว่าถ้าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้เก็บในเรื่องของพวกหนังสือนะครับ พวกเอกสารต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวก กระดาษนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ ส่วน สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเก็บพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พวกกล้องนะครับ แผ่นดิสก์นะครับ พวกเมนบอร์ดต่างๆเนี่ยจะเก็บไว้ที่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะเป็นค่าต่ำสุดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า ห้าสิบ เนี่ยน่าจะพอดีนะครับ ถ้า สี่สิบ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเครื่องมือเนี่ยมันมันกรอบไปนะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาตั้งนะครับ เอาเป็นว่า ห้าสิบ ก่อนละกันนะครับ มาดูว่าเราตั้งยังไงนะครับ วิธีการก็คือกดให้เซตหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟตรงนี้มันมันกระพริบก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มเซต ค้างไว้นะครับ จนกว่า สังเกตไหมครับ ตรงค่า ความชื้นเนี่ยมันกระพริบนะครับ จากนั้นเราก็ปรับจะให้ค่าตัวเลขมันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เราต้องรีบกดนะครับ ไม่งั้นมันจะกลับคืนมาค่าเดิมนะครับ กดที่หนึ่งนะครับ เซตค้างไว้นะครับ ตอนนี้มันเป็น สี่สิบ อยู่นะครับ จากโรงงานเนี่ยผมก็จะปรับขึ้นมาให้ได้สัก ห้าสิบ นะครับ ไม่ให้มัน ความชื้นเนี่ยมันมันน้อยเกินไปนะครับ ห้าสิบ ผมก็กดเซตอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่านะครับ อันนี้คือค่าอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติมันนะครับ ว่าเครื่องภายในเนี่ย เครื่องดูดความชื้นเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ความชื้นสัมผัสที่อยู่ในห้อง ของตู้ ดูดความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องพอเครื่องมันทำงานปั๊บเนี่ย อุณหภูมิตัวนี้นะครับ หลังจากเราปิดฝาเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า ตัวนี้นะครับ ความชื้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เครื่องดูดความชื้นตรงนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ประมาณ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบสาม นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาตัวนี้ เข้าไปวัดไว้ข้างในด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานว่าเออมันตรงกันหรือเปล่านะครับ จริงๆความแตกต่างกันแค่ หนึ่งหรือสองเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ามันก็เป็น range ใหญ่ๆในการที่เราจะสามารถที่จะปรับความชื้นได้นะครับ ผมตั้งไว้สักประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการ รีวิวให้ดูว่านะครับ การที่เราซื้อเครื่องดูดความชื้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ผมเอาไว้ ตัวนี้นะครับ เอาไว้เก็บกล้องนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนนะครับจะชื่นชอบนะครับ การรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กดปุ่ม subscribe ให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ